คุณผู้ชมครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกแล้วนะครับ และแล้วก็มาถึงคิวรถผมแล้วครับที่ทำค้างไว้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน ไปดูสภาพรถกันเลยนะครับ โอ้โห อาทิตย์หนึ่งเลยครับไม่ได้ล้างไม่ได้จับไม่ได้อะไรเลย ดูนะครับ <laughs> นี่ครับผม หลังคาผุที่โป๊ไว้ คุณผู้ชมว่า คิดว่ามันแห้งหรือยังครับ <laughs> ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งไม่แห้งก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ ตอนขัดนี่แหละครับจะลำบากทีนี้ คงจะแข็งน่าดูเลย โหยฝุ่น เฮ้ยนึกอะไรออกแล้วเดี๋ยว นั่น เอาไว้แกล้งคนครับ อีกข้างหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยเหมือนอ่ะ ใบหวยกันเลยใบหวยเลยดีกว่า เอาอะไรดีนะ95นี่เลย ใกล้วันหวยออกแล้วด้วย คนเดินมา เอ๊ะมีรอยเท้าเด็กมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ยก็ว่าไปครับ วันนี้ผมจะมาขัดสีโป๊แล้วก็พ่นพื้นนะครับพ่นสีรองพื้น ติดตามกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ หาดูกระดาษทรายก่อนครับ เบอร์120โอ้ตายแล้ว เบอร์80เบอร์80ขัดแห้งหมด120ไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็320อันนี้ก็600 80ขัดแห้ง แต่เป็นใช้กับเครื่อง โอ้ย อยากได้แบบนี้มากกว่าครับ แต่เบอร์80มันหมด เหลือแต่แบบนี้ ตายแล้ว ขัดเครื่อง ขัดลำบากครับ กลัวมันจะไม่เรียบ มันก็มีเบอร์600แต่เป็นกระดาษทรายขัดน้ำ เราจะเอาไปขัดแห้งก็ได้ครับ แต่มันไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ถ้าขัดแห้ง แล้วมันก็จะติดกระดาษทรายด้วย โอ้ย เอามีอะไรก็ใช้ไปครับ ไป นี่ครับ ถ้าเป็นกระดาษทรายขัดน้ำ เวลามาขัดแห้ง แล้วมันจะติดกระดาษทรายแบบนี้ครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ เยอะ เปลี่ยนเป็นเครื่องขัดเหมือนเดิมดีกว่าครับ มาใช้เบอร์120ขัดแห้งกันบ้างนะครับ ใช้เครื่องตรงขัด น่าจะไม่ค่อยเรียบนะครับ คุณผู้ชมดูสภาพผมครับ ใครมาโป๊ไว้เนี่ย โอ้โห ตายแล้ว ดู อย่าให้รู้นะใครมาโป๊ไว้หนาขนาดนี้เนี่ย <laughs> ไปต่อครับ ดูครับยังไม่เสร็จนะครับ ดูกองเศษฝุ่นสีโป๊ครับเป็นภูเขาเลย เพิ่งจะได้ฝั่งเดียวครับผม รอรอบก่อนครับ ใกล้เสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็บ่าย3 โมงกว่าแล้วครับ ทำตั้งแต่8 โมงเช้านะครับหลังคาชิ้นเดียว ไปช้าตอนขัดครับ ขัดตั้งแต่เช้าเลยครับ ยันบ่าย2 โมงครึ่งมั้ง ใกล้เสร็จแล้วครับผม เหลืออีกพ่นพื้นแค่1เที่ยวครับผม ไปกันต่อเลยครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับพ่นสีรองพื้นแล้วนะครับ ทิ้งไว้ครับทีนี้ รอวันหยุดวันต่อไปแหละครับ ตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้ ติดกระดาษแลบมานิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอแห้งก็เอามีดขูดแซะๆออกก็ได้ โอเคครับผมสำหรับวันหยุดวันนี้ ไปทีละขั้นตอนครับรถตัวเองครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ขัดน้ำไม่ใช่ขัดน้ำดิขัดสีโป๊พร้อมกับพ่นสีรองพื้นเรียบร้อยแล้วครับ กับหลังคารถผุ ในวันหยุดวันนี้ของผม ต่อไปก็จะเป็นการ รอวันหยุดหน้านะครับวันหยุดหน้าก็จะทำ รูปน้ำสีพื้น รูปน้ำสีรองพื้นแล้วก็ เข้าไปห้องพ่นสีจริงแล้วครับ ก็เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับผมในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย